สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับนะวันนี้นะครับเรามาอยู่กันต่อนะครับกับนะฮะเหรียญนะฮะพระหุรมานนะครับหรือว่าเป็นเหรียญนะครับพระหุรมานชนะศึกนะครับรุ่นนี้นะครับนะสวยๆเลยพี่วันนี้นะครับนะไปปิดงานลงยามาให้พี่ๆนะครับไปปิดงานลงยามาให้พี่ได้จับจองกันทั้ง EP พี่นะครับได้ทั้ง EP ฮะบอกเลยว่าอีกหนึ่ง EP ทีเด็ดกันเลยทีเดียวครับกับนะ รุ่นนี้ครับนะหลวงปู่ศิลาเสกนะครับนางปู่เวิร์นนะครับเสกและก็พระอาจารย์สุริยันและก็พระอาจารย์ต้อมและก็พระอาจารย์ธรรมดลนะครับนะปักธงชัยนะฮะหนองปือนะครับแล้ววันนี้ครับนะมารับชมไปพร้อมกันตอนนี้มีมาตกนะ10 กว่ารายการพี่ชายนะครับเป็นรายการลงยาทั้งสิ้นแล้วก็เป็นรายการพิเศษนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับนะซึ่งรายการลงยานะครับที่อย่างที่ผมเปิดไปประมาณ 40-50 องค์นะครับลงยาแทบไม่มีเลยนะพี่นะย้ำอีกครั้งว่าลงยาแทบไม่มีมาเลยพี่นะฮะบอกเลยว่าเป็นรุ่นนี้นะครับเป็นลงยาที่หายากมากเลยนะเป็นรายการจองเนื้อนะพี่นะไม่ใช่เป็นรายการลุ้นนะครับเป็นการจองเนื้อและก็ลุ้นลงยาในเนื้อนั้นอีกทีนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกครับวันนี้นะฮะได้เหรียญเพชรมา2องค์นะครับได้เหรียญเพชรมา2องค์ฮะเดี๋ยวเราเริ่มจากรายการแรกเลยฮะ รายการแรกครับ เป็นเนื้อทองแดงเพ้นพิเศษนะฮะกลายขาวนะครับขออนุญาตไม่แกะจากซีลนะ เลขโค้ดเบอร์94นะครับขออนุญาตไม่แกะจากซีลนะพี่นะเปิดแบ่งปันให้พี่ๆราคาเดิมครับองค์นี้จะสร้างน้อย18เหรียญในโลกเท่านั้นองค์นี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่700บาทครับ700บาทครับรายการที่1นะครับ ต่อมารายการที่2ครับรายการที่2รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์เพ้นพิเศษครับเนื้อทองทิพย์เพ้นพิเศษครับเลข code number หมายเลข43ครับเลข code number หมายเลข43ครับรายการนี้เพ้นพิเศษเหมือนกันครับแบ่งปันให้พี่นะครับองค์ละ600บาทนะองค์นี้อยู่ที่600บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่2นะครับ ต่อมารายการที่3ครับรายการที่3นะครับจะเป็น นี่ฮะ <coughs> รายการที่3จะเป็นเหรียญทองแดงลงยาธงชาติ จัดสร้างพิเศษเพียงแค่20เหรียญในโลกครับ เลข code number หมายเลขต้นด้วยครับหมายเลข3ฮะ นี่ฮะเลข code number หมายเลขต้นหมายเลข3ครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่ได้ที่450บาท แบ่งปันให้พี่ๆได้ที่450บาทครับนี่ฮะรายการที่3นะครับ นี่ฮะโอ้โห นะสวยๆกันเลยนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่4ครับ นะฮะรายการที่4นะครับมาเป็น เนื้อทองทิพย์ลงยาลายทหารบกนี่ฮะ เนื้อทองทิพย์ลงยาลายทหารบกรายการนี้จัดสร้างเพียงแค่5เหรียญในโลกฮะ จัดสร้างเพียงแค่5เหรียญในโลกเลข code number หมายเลข51ฮะ เลข code number หมายเลข51ครับนี่ฮะ นี่ฮะรายการนี้นะครับนะ51องค์นะครับนี่5องค์นะครับนะรายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่500บาทนะครับรายการที่4 500บาทนะครับรายการที่4นะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการนะครับมาเริ่มจากเนื้อทองแดงกันก่อนนะครับเนื้อทองแดงวันนี้ได้ลงยามานะครับได้ลงยามาประมาณ6องค์ ได้มาสีละ3องค์นะครับส่วนทองทิพย์ได้มา2องค์นะฮะตอนบ่ายๆจะเข้ามาอีกนะครับ นะฮะ มาองค์นี้เลยฮะ นะครับต่อมาครับเป็นเนื้อทองแดงลงยาครับขออนุญาตแกะนะครับนะ นี่ฮะเหมามาเลยนะครับนี่ รายการนี้นะครับนะเป็นผิวไฟลงยาแดงครับสวยๆเลยฮะ นี่ฮะเลขของเบอร์391ฮะ นี่ฮะโอ้โหพี่นะสวยๆฮะ350 บาทเหมือนเดิมนะครับรายการที่5นะครับ นะฮะ <coughs> ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่6ครับ รายการที่6 305ครับ รายการที่6 305ครับรายการที่6นะครับ305นะครับรายการที่6นะฮะ นี่ฮะ รายการนี้จะสร้างคะนะครับนี่ ต่อมารายการที่7ครับ นี่ฮะ รายการที่7นะฮะเลข code number 314นะครับ รายการที่7จะเลข code number 314นะครับรายการที่7นะพี่นะ นี่ฮะ314นะครับรายการที่7นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่8ครับ รายการที่8เลข code number 380ครับ รายการที่8เลข code number 380นะครับ นี่ฮะรายการที่8นะครับ380นะครับองค์ละ350 บาทนะพี่นะจับคู่600ได้พี่นะครับนะเข้ามาหายากนะครับหายากนะพี่นะรายการลงยานะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่9ครับ รายการที่9เลข code number 368นะครับรายการที่9เลข code number 368นะครับรายการที่9นะครับ368นะครับ นี่ฮะ สวยงามนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปรายการที่10นะฮะรายการสุดท้ายของเนื้อทองแดงฮะ รายการที่10เลข code number 365ครับ รายการที่10เลข code number 365นะครับ นี่ฮะรายการที่10นะครับเลข code number 365นะครับรายการที่10นะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะ เนื้อทองทิพย์มี2องค์นะครับนะ ของอีกเจ้าหนึ่งผมก็สั่งมานะครับอีกเจ้าหนึ่งน่าประมาณ 6-7 เหรียญนะครับนะเนื้อทองทิพย์ใครชอบก็แจ้งได้นะครับ เนื้อทองทิพย์ใครชอบก็แจ้งได้นะครับนะเนื้อทองทิพย์ก็นะครับองค์ละเอาคิดไปเท่ากันพี่นะอยู่ที่ใครชอบนะอยู่ที่ใครชอบแต่ทองทิพย์จะลงยาหน้าหลังพี่นะ เลขคนเบอร์1621พี่ เนื้อทองทิพย์จะลงยาหน้าหลังนะครับเฉพาะเนื้อทองทิพย์นะครับ นะ มี2องค์นะแต่ตอนในบ่ายก็น่าจะมาอีกนะฮะ ตอนบ่ายน่าประมาณได้ประมาณ 4-5 องค์นะครับนะใครชอบก็รีบแจ้งได้พี่นะใครชอบรีบแจ้งได้นะครับ ราคาเท่ากันเลยนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่11 11ตัวสีน้ำเงินครับพี่นะครับเลขคนเบอร์1680นะครับ นี่ฮะ11สีน้ำเงินนะครับ นี่ฮะ สวยๆเลยครับนี่ฮะ นี่ฮะรายการที่11นะครับ สวยๆนะครับ ราคาเท่ากันนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการจะไปที่รายการที่12 12ได้งานเพียวๆครับพี่12ได้งานเพียวๆครับเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะฮะ เลขคนเบอร์112นะครับเป็นซาตินพี่คมๆเลย นะครับนะเป็นซาตินคมๆเลยนะใครชอบนะแจ้งได้พี่นะองค์นี้ซาติน400 บาทนะครับ400 บาทนะครับรายการซาตินนะครับรายการที่12นะครับ400 บาทนะครับ ต่อมารายการที่13ครับ13เป็นเนื้อทองทิพย์ฝังพลอยครับ13เป็นเนื้อทองทิพย์ฝังพลอยครับ นะรายการนี้300 บาทนะครับ ฝังพลอยสร้าง50เหรียญนะครับ300 บาทนะพี่นะเลข code number 148นะครับ สร้าง50เหรียญนะพี่นะรายการนี้300 บาทครับพี่ชายนะครับรายการเนื้อทองทิพย์นะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับรายการที่14เป็นเนื้อทองแดงฝังพลอยครับรายการนี้ก็300 บาทนะครับเลข code number 24ครับ รายการนี้ก็300 บาทนะครับเลข code number 24นะครับนะ นี่ฮะ รายการที่14นะครับ ต่อมารายการที่15ครับเนื้อทองแดงผิวลุ้งครับ รายการที่15เนื้อทองแดงผิวลุ้งจัดสร้าง50เหรียญในโลกฮะ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข68ครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับนะนี่ ที่350บาทนะครับ350บาทนะพี่นะรายการที่15นะครับ ต่อมารายการที่16ครับ16นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อเดียวเมื่อสักครู่ครับเลขโค้ดเบอร์133อ่ะ รายการนี้ก็350บาทครับพี่ชายนะครับลองเลือกดูนะ ลองเลือกดูครับพี่นะพิเศษให้นะครับสำหรับ EP นี้นะครับนี่ฮะรายการที่16นะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปรายการสุดท้ายครับรายการที่17รายการสุดท้ายครับพี่ชายนะฮะรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งฝังพลอยฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข11ด้วย นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเบิ้ลด้วยครับหมายเลข11ฮะ รายการนี้ก็300บาทครับพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่17นะครับ นะฮะ EP นี้มี17รายการนะพี่ๆนะลองเลือกดูบอกเลยว่าทีเด็ดทุกรายการจริงๆฮะชอบถูกใจรายการไหนนะฮะทักมาได้เลยแต่พี่นะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณที่พี่ท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ